สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC นะคะวันนี้พบเจอกับใจบุญอีกเช่นเคยค่ะ ประมาณ4โมงเช้าค่ะ ได้มาแล้วทุกคนที่รอคอยนะคะ เลขมีที่มา7หางแตกค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่คือเสียงอยู่เนาะเดี๋ยวเอา DNA เก่าให้ดูนะคะงวดเมื่อกี้นี่กะเข้าตัวเน้นเต็มๆแต่อย่าลืมนะคะ เลขของเลขมีที่มานี่ส่วนมากจะเป็นล่างเด้อส่วนมากจะเป็นล่าง น้อยที่จะขึ้นบนจ้ะน้อยน้อยมากๆเอาเรามาดูกันค่ะ อันนี้ก็งวดเมื่อกี้นะคะ DNA เก่านะคะ เลขมีที่มา7หางแตกนะคะวันไหนที่66 68 69แล้วก็82 83 85และ87เน้นไปที่83 85 87เข้าตัวเน้นค่ะท่านผู้ชม FC ถือหลายในกลุ่มแห่งถือหลายค่ะท่านผู้ชมก่อนที่จะเข้าไปเบิ่งงวดวันที่30ธันวาคมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางทีมงาน บุญพารวยค่ะท่านผู้ชมในส่วนของใครที่อยากเข้ากลุ่ม Super VIP นะคะของเจอุพาเฮงตอนนี้กะใกล้เต็มแล้วค่ะใกล้เข้ามาทุกที่แล้ววันนี้ก็วันที่24แล้วเนาะ24แล้วใกล้แล้วค่ะอีก 5-6 วันเราจะได้รู้กันว่าแจกไหมก็คือ Super VIP นี่แตกต่างกันจังใดคือจังFC ซึ่งเสียงลูกค่ะเพราะมีคนเอามือนี่ก็จัง FC คอมเมนต์เขามาอะไรว่ามันแตกต่างกันยังไงพี่อยู่ในกลุ่มเก่าอยู่แล้วแตกต่างกันยังไงวะติแตกต่างกันที่เลขSuper VIP ก็คือเน้น3ตัวเม็ดเดียวแล้วก็เน้น2ตัวเม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่เพิ่นให้7 5 7และ8 5เด้อค่ะท่านผู้ชมแต่หนูบ่มักเลข3ตัวนวลในแต่เลข2ตัวค่ะท่านผู้ชมจ้ะงวดนี้ล่ะจะเอาเงินล้านเงินหลายล้านให้ได้แล้วก็สิได้จ้างหมอลำมาให้ปูเฮาเบิ่งตัวฝันดีอยู่เด้ค่ะงวดนี้ฝันดีเมื่อวานก็ได้บอกความฝันไปแล้วนะจ๊ะเอาเป็นยังไงกันบ้างลมแรงมากเด้อค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวโชว์ตัวเลขให้เบิ่งเด้อค่ะเดี๋ยวเขาก็บอกเรื่องนี่ล่ะเรื่องไล่เรื่องหยังนะคะเมื่อนี้ก็จะได้ออกไปตามปู่สมโพธิเนาะค่ะเพราะว่าเขาเจ้าถือเลขหลายเมื่อกี้ที่เพิ่นเดินบิณฑบาตเดินบิณฑบาตให้โชคคนทั้งหมู่บ้านนะคะเขาเจ้าสิมาถวายของเนาะค่ะมื้อนี้มาถวายของมื้อนั้นก็มีแมคโครนะคะแมคโครมาจกคนทางให้ปูแล้วโอ้ดีใจน้ำปูหลายใจบุญก็ได้ดีใจน้ำมากๆเลยเนาะเพิ่นถือหลายค่ะปูบอกว่า57 37เอาไปนักๆเลยว่าซั่นแต่ก็ปูบอกหนูอยู่ได้ใจบุญว่าซั่นมื้อนั้นหนูลงไปก่อนเช้าวันหน่อยออกเนาะหนูลงไปหาปูลงไปถามปูนี่ละว่าปูเน้นตัวใดปูว่ามีเท่าใดกวดเอาแล้วได้ลูกว่าซั่น57กับ37โอ้ยเพิ่นก็ว่าเลขบ่ให้ออกติด7ว่าซั่นใจบุญวางสิล่ะบ่เอาค่ะก็เลยมาเน้นแต่8 5มือซะใจแม่นี่ยังโทรมาถามหนูค่ะแม่นี่โทรมาถามหนูว่า โทรมาบอกหนูแม่โทรมาถามบอกว่าใจบุญปิงโตเก้าละค่ะมากัดขาแม่เลือดเต็มอยู่ว่าสั่นว่าหนูมั่นใจยังได้ก็ต้อง85ล่างเพราะว่ามันมาตรงกันกับเลขมีที่มา7หางแตกค่ะท่านผู้ชมแล้วก็งวดนี้หนูฝันเห็นแม่นี่นั่นเลยค่ะหลังจากที่หนูไปถ่ายวันนี้เนาะ เวลากลางคืนมาเขากลับมานอนเนาะค่ะ ออกบ้านมาได้หนาวมือนี่ เขากลับมานอน ใจบุญฝันเห็นแม่นี่ค่ะฝันเห็นแม่นี่เป็นคือจังหลางทรงเนาะคือจังตอนในความฝันน่ะแม่นี่กำลังคือจังมีผ้านบ่ายสีใหญ่ๆแล้วกับแม่นี่นางอยู่นั่นไหมค่ะ ปะนี้พ่อคือจังปูจะลงยังสิเนาะ ใจบุญมันขนคิงลุกงาบงาบขึ้น ปูจะมาคือเพียงแบบว่าปูจะลงทุกเทือจะลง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 สามสี่เทือปูสิลงบ่ได้หนูกับคนคิงลุกงาบงาบขึ้นหนูไม่เคยฝันเห็นแม่นี่จักเตียมอย่างหนูก็ไปฝันเห็นแม่นี่เอาวันแต่ว่าแม่นี่ฟันที่91และ94เด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอก่อนหวย ก่อนหวยออก1วันโค้งสุดท้ายประมาณ29เดี๋ยวเจบุญจะไปตามให้อีกที่หนึ่งนะคะว่าแม่นี่เน้นตัวไหนแน่ๆแต่ว่าแม่นี่ฝันว่า มีคนจับไปฉีดยาวัคซีน2เข็มวัคซีนโควิด-19แม่ว่าสิเป็นหยังเอา14บ่1419บ่ เนาะส่วนมากนะคะ หนูฝันเห็นแม่นี่กับเจอุค่ะงวดนี้ฝันแค่2เทื่อนี่เน้นๆเนาะนั่นหลักฝันแบบนั่นแหละค่ะ เอาแคป มาแล้วเด้อเตรียมโชว์เลยเนาะจะ5นาทีแล้วนี่ค่ะมาแล้วแทนแคปหน้าจอเด้อค่ะเลขมีที่มา7หางแตกค่ะเน้นให้พร้อมเลยบ่ต้องล่อซ่าค่ะเน้นไปเลยนะคะ เพิ่นให้ที่65 66 69 24 25 27และ28คุณแม่บอกว่าเน้นเม็ดเดียวที่28อัดหนักๆไปเลยที่28เม็ดเดียวตัวนี้ก็คือเป็นตัวกำน้ำแน่เด้อค่ะอย่าลืมเด้อ7หางแตกนี่ก็ซื้อไว้น้ำทุกหางในแม่แต่ว่าตัวนี้นะก็เอาหนักแน่หน่อยอย่าลืมจะเป็นล่างค่ะนี่28เพิ่นว่าเพิ่นเสียงเราเพิ่นฝันอีแห้งหลังจากที่เพิ่นปล่อยเลขออกมานี่เพิ่นว่าฟันไปเลยลูก28เลขคือบ่งามแท้หนูก็มัก27นี่ กับบ่งามก็จังหวะนั่นแหละค่ะ63ที่เพิ่นให้มากับบ่งามแต่กะออกเนาะแคปหน้าจอค่ะแม่แม่จ๋าแคปหน้าจอเด้อชอบกระจัดขัดกับพานเนาะค่ะเฮาลองมาเบิ่งเนาะค่ะว่าเลขจะตรงกันกับ หวยซองบ่ มื้อนี้มีเลขรับสายเที่ยงตรงนะคะเมื่อกี้เลขรับสายเที่ยงตรงให้ที่185เด้อค่ะเขาอยู่เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นให้มาใหม่ค่ะเลขรับสายเที่ยงตรงนะคะ รอลุ้นค่ะ เลขรับหลายค่ะเดี๋ยวนี้ว่าจะเป็นรับหลังกองรับหลังหยังเดี๋ยวค่ะ ท่านนะคะแม่หนูขออนุญาตเอาลงนะคะค่ะผู้ใดอยากเข้ากลุ่มของ VIP Super VIP JU นะคะเพิ่นฝากมาประชาสัมพันธ์นะคะเพิ่นว่าถ้าใครจะเข้าตอนนี้ก็ยังเข้าได้อยู่นะคะเดี๋ยวขึ้น add ไลน์ให้ add ไลน์ของ JU ในส่วนที่ผู้ใดอยากเข้าเนาะค่ะ ผู้ใดที่เข้าแล้วก็ว่าเป็นหยัง ค่ะผู้ใดที่อยู่กลุ่มเก่าว่ามันก็แพงแท้ลูกน้องเจบุญแม่ทุกว่ามีเงินแท้ตังวะ บักหลายว่าสั่นเพิ่นว่ากะเอาในนั้นล่ะแม่เนาะ เฮาก็บ่รู้ก็ย้ำนะคะเลขมันบ่ได้เข้าอยู่ตลอดเด้ค่ะแม่ แม่ก็ลองคิดเบิ่งดวงคนน่ะ ดวงคนน่ะมันจะรวยไปด้วยกันไหม ก็จังเพิ่นเข้าแตกวุ่นๆของเพิ่นเข้าดีๆบัดนี้เฮาล่ะเกินเฮาดวงบ่ดีล่ะเฮาไปเข้าปุ๊บ บ่ถูกคือหนูนี่ล่ะ หนูสิบ่ไปเอานำผู้ใดแล้วหนูจะเอาแต่เลขฝัน คันหนูไปซื้อนำเพิ่นนี่บ่ออกโลดค่ะท่านผู้ชมหนูจะฝันอย่างเดียวโลดดอก แต่ว่าหนูฝันหนูมักตอนนี้มี3หางเด้อมี14มี94มี19เลขหวยซองเลขรับสาย14ล่ะหนูมักตอนนี้หนูมักที่สุดเลย มักแห้งพร้อม3ตัวจัดไว้แล้วค่ะ บางคนก็ว่าใจบุญ อันซื้อ หลายๆหั่นน่ะ เอาเงินไว้ถ้าจงไว้ถ้าในเด้อหาลำบากอ้ำหยังว่าซั่นคันตัวละเป็นแสนพุ่นพ่อหนูจะเลข2ตัวน่ะหนูซื้อแสนคูณตัวละแสนแหมค่ะบ่แม่นเงินแสนบาทเด้ค่ะคุณพ่อจ๋าแต่ว่าถ้าออก3ตัวตรงๆมันซื้อหลายเจ้าแน่เนาะค่ะ คันเฮาไปทุ่มหม่องเดียวเพิ่นก็สิ ย่านเฮาตัวFC ก็คอมเมนต์เฮาดีดีก็ขอบคุณนะคะที่คอมเมนต์ถ้าไม่ชอบอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะคะติได้แต่ว่าคันคอมเมนต์แบบรุนแรงก็ไม่คอมเมนต์นะคะบางอันก็มีคอมเมนต์รุนแรงเยอะค่ะคือจังเวลาใจบุญลงคลิปของเจอูไปแบบว่า ไม่ต้องดราม่านะคะค่ะบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งเพิ่นเนาะ เขาก็เอาเลขมีที่มานี่ล่ะกระทาเลขมีเลขฝันหนูนี่ล่ะคันว่าบ่มีเงินเอากลุ่มก็ได้เอาโชว์อีกที่นึงค่ะ นี่ แคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอเลขมีที่มาใจบุญไปเอาลอตเตอรี่มาแล้วเดี๋ยวเอามาโชว์ลอตเตอรี่เอามาโชว์กันนะ ลอตเตอรี่มาโชว์กันนะ น้องใจบุญมาไปดึง26ให้เอ้าอะไรของน้องใจบุญไม่รู้ หนูซื้อแต่ตัวเน้นแล้วหนูซื้อแต่ตัวเน้นเพื่อนนั่นแหละ ตัวบ่เน้นหนูบ่มัก เดี๋ยวมื้อนี้จะไปกวาดหาซื้ออีก นี่ค่ะ นี่ใจบุญซื้อ26 28 27 25นี่ค่ะตัวเน้นเพิ่นนี่ไปดึงมาแล้วพร้อม เห็นนะแม่เนาะ อัน26เราเป็นของใจบุญน้องใจบุญดึงให้ดอก เลขเพิ่นส่วนมากออกล่างค่ะหน่อยที่จะออกตัวกลับพร้อมนี่ เอากล้องนี้กันเนาะ เพิ่นเพิ่งให้มากค่ะแล้วก็เห็นลอตเตอรี่มาพอดีก็เลยควักมาแม่มาหาหนูแน่ว่าซั่น ก็เลยดึงเอาสำหรับท่านผู้ชมเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ใจบุญขออวยพรให้แม่แม่ FC ถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆปังๆประจำงวดวันที่30ธันวาเนาะค่ะให้เป็นของขวัญปีใหม่เนาะแม่เนาะเลขตัวเลขชุดมีเลขมีที่มา7หางแตกนี่ให้คุณแม่ซื้อตัวใดก็ขอให้คุณแม่ถือด้วยแม่เพราะได้มีเงินกินปีใหม่เนาะแม่เนาะ สำหรับคลิปนี้จะบุญอำลาพาจากค่ะแม่ ขอให้คุณแม่เงินไหลนองทองไหลมารักษาสุขภาพในเด้อค่ะแม่ช่วงนี้ลมแห้งดีลูกหนูก็บ่ค่อยสบายเป็นไข้เมื่อคืนก็บ่ได้นอนทั้งคืนค่ะเจ็ดโตอยู่เบิดคืนตอนนี้ก็ไข้แน่จักหน่อย เพิ่นจะมาไข้ช่วงกลางคืนถ้าบ่ไข้ก็จะได้พาไปคลินิกมารอบนึงแล้วเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากค่ะแม่เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ